ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา Cookie Land Shop ร้านรับเติมเกม คุกกี้รัน แล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ Buff เพิ่มคะแนนเหรียญเนาะนะครับ ไม่เคยเบรกรอบนี้ยังไม่เคยเล่นนะ ลองเล่นดูนะครับ คือ buff นี้เนี่ยอุ้ยได้อะไรมาเนี่ยโอ้ คือต้นเกมเนี่ยผมได้เจ้าตัวไอหมาป่ามานะครับมันจะเป็นการเพิ่มความเร็วแล้วเมื่อกี้เหมือนรถนมมันเจอ debuff มันแจก buff มั้ง โอเคอ่ะต่อเมื่อกี้ที่เราพูดถึง คือ buff เหรียญเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยเราก็คิดออกอยู่แล้ว ว่าเอ๊ะมันควรจะเล่นกับ buff ตัวใหญ่แล้วมีเหรียญใช่ไหมแล้วมันก็ต้องใช้2 buff ด้วยกันเพราะว่า1 buff ตัวใหญ่กระโดดแล้วได้เหรียญ2 buff ที่เกี่ยวกับการผลิต item ตัวใหญ่ อะไรสักอย่างหนึ่งเราก็จะมีภาพในแง่ลบไม่แง่ลบหรอกเรียกว่ามันเป็น buff ที่เหมือนจะดีแต่เล่นยากไปหน่อยคือเล่นไม่ยากหรอกแต่กว่าจะได้ combo มันยากแล้วก็ผมก็อยากจะรู้ว่าเอ้ยถ้าเราได้แบบธรรมดาล่ะแบบไม่ได้ combo อะไรเงี้ยเราจะเล่นได้ไหมคือเราอาจจะมีโอกาสเจอ combo ก็ได้นะแต่ผมไม่คาดหวังหรอก ยากมากเลยนะครับโอ้โหคือแบบมันต้องแบบ คุณคิดดูอะไอ้ buff ไอ้ตัวใหญ่แล้วเหยียบแล้วมีเหรียญเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าเป็น buff ระดับ rare หรือ epic จำไม่ได้แต่ไม่ใช่ common แน่ ส่วนไอ้ buff ตัวใหญ่เนี่ยมันจะมีอยู่2อันใช่ไหมก็เหมือนลูกไฟคือ buff ระดับ rare ก็คือทำลายถึงจำนวนหนึ่งออก item ตัวใหญ่ไอ้ buff ระดับ epic ก็ออกเป็นเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันก็โอ้โห rare กับ epic อะนะครับมันใช้ยากยากก็เล่นธรรมดาก็อาจจะได้อยู่มั้งนะครับแต่จริงๆแล้วมันเล่นกับ buff อื่นก็ได้เหมือนกันนะมันจะมี buff ผู้เหรียญที่ผมว่าเฮ้ยน่าจะได้ฉะนั้นถ้ามันออกผู้เหรียญเนี่ยผมหยิบอยู่แล้วนะไม่ว่ามันจะออกตัวกากขนาดไหนก็ตามผมว่า buff ผู้เหรียญเนี่ยต้องหยิบนะครับ แล้วก็ไม่มั่นใจว่า buff ผู้เหรียญเนี่ยเราเก็บซ้ำได้ไหมหรือมันมีกี่แบบอะไรเงี้ยเดี๋ยวได้รู้นะเพราะอย่างเจลิโก้อะไรเงี้ยมันเหมือนจะมีโอกาสเจอหลายๆอันได้ใช่ไหมแต่ไปพวกตระกูลผู้เหรียญผู้หมีเนี่ยไม่รู้ว่ามันมีโอกาสเจอซ้ำไหมก็เดี๋ยวจะ พยายามรีบ่อยๆไอ้ผู้เนี่ยจะเจอง่ายหน่อยเพราะว่า buff ผู้มันเป็นแค่ระดับ common นะครับไม่ได้ยากมากนะ ตอนนี้350ล้านนะครับ จึ๊บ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 360ครับ โอ้ยแต่อันดับนี้ก็ดูดีนะหรือว่ามันเฉพาะเหรียญวะก็ไม่แน่นะเนี่ยเอ้ยอาจจะเพราะว่าเอ้ยมันมีเหรียญตามด่านอะไรอย่างนี้ แล้วก็ Breakout นี้มันจะมี map หนึ่งที่เหรียญจะเยอะ map ใกล้ๆช่วงสุดท้ายอ่ะ ก็ map นั้นเนี่ยแต้มเราน่าจะพุ่งในระดับหนึ่งคือแต้มอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่เมื่อเทียบกับคนอื่นที่อยู่ใน map เดียวกันเนี่ยผมว่าเราก็ตึงเอาเรื่องอยู่แหละ ผมว่านะ อ่ะพุ่งไปนะครับ ชึบชึบ แทงชับนะครับผมไป ชึบ ชึบ โอ้ยอันดับ3เลยเหรอ โอ้ยอันดับมันจะดุไปไหนวะน่ะนี่ขนาดสมบัติกากนะโอ้ยได้เสียดายว่ะไอ้สมบัติไอ้ชิ้นแรกมันออกมาอย่างนี้แล้วเท่ากับว่าเราจะไม่ได้ buff แม่เหล็กแล้ว เพราะว่าถ้าเราจะได้ buff แม่เหล็กฟรีเนี่ยมันก็ต้องมีไอ้ดอกไม้เหรียญ2อันซึ่งอันนึงมันถูกแยกมาแล้วอ่ะมันไม่ออกซ้ำ โอเคยิงพูดเหรียญทุกๆ3วิ ต้องเอาผมจะเลือกโดยไม่มีเงื่อนไขเลยนะสำหรับกอบบินนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สำหรับผมเป็นตัวที่น่าสงสารอยู่เหมือนกันนะ มันไม่เคยมี skin แล้วก็ไม่ค่อยจะมีคนพูดถึงนะ คือโดยปกติแล้วเนี่ยแป๊บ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  สมาธิก่อนเดี๋ยวงง <laughs> จับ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  โอเค คือโดยปกติแล้วเนี่ยคุกกี้ในเกมคุกกี้รันเนี่ยเนื่องจากว่าผมเป็นแอดมินกลุ่มแล้วก็ผมก็อยู่ตาม community ใช่ไหมทั้ง Kingdom แล้วก็ Ovenbreak อะไรเงี้ยเราก็จะเห็นว่าเอ้ยคุกกี้แต่ละตัวก็จะมีการพูดถึงในรูปแบบที่แตกต่างกันไป แต่กอบบินเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่คนพูดถึงน้อยมาก อาจจะเพราะว่าภาค Ovenbreak คุกกี้มันเยอะ มันก็เลยแบบว่าเอ้ยหาสปอตไลท์ให้มันยากหน่อยเพราะว่าสปอตไลท์มันก็ฉายแสงไปที่หลายตัว ก็เลยเป็นตัวที่แบบว่าเอ้ยเราค่อนข้างจะลืมมันอยู่นะ สมมติเราเห็นอะไรที่มันตระกูลไฟไฟอะไรเงี้ยหุบเขามังกรอะไรเงี้ย มันม่วงไดโนเสาร์รสนมมันก็มาได้หมดใช่ไหม แต่กอบบินเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นตัวที่ถูกพูดถึงสักเท่าไหร่คือน้อย พูดถึงไหมมันคงมีแหละ แต่หมายถึงว่าในความรู้สึกของผมอะผมรู้สึกว่ามันน้อย แต่ตรงนี้ผมอาจจะมโนไปเองก็ได้นะ เพราะว่ามันไม่ได้มีข้อมูลนะครับ มันมโนล้วนๆ มาได้ buff พลุเหรียญมาโอ้โห และมีไอ้พลุดาวตกด้วยนะ ตอนนี้160ล้านนะครับ ชึบชึบ ไม้เมื่อกี้อันดับดีมาก ก็ไม้นี้ก็ผมไม่คิดว่ามันจะดีเท่าไม้เมื่อกี้หรอก แต่ว่าคงมาเรื่อยๆ เพราะว่ากอบบินเป็นตัวที่ไม่เคย buff ใช่ไหมครับ ซึ่งแต่มันไม่เยอะหรอกนะครับ เฮ้ยแล้วแบบนี้นะ แบบนี้นะไอ้ quest อะ ไอ้ quest mission แป๊บนึงนะ quest mission น่ะ มันก็น่าจะเล่นอะไรก็ได้ป่ะ เพราะว่า buff legend มันคือเพิ่มคะแนนเหรียญ มันก็คือ มันไม่ได้ผลิตเหรียญอะไรเลย ไม่ได้ระยะไกลขึ้นด้วย มันก็ดูเหมือนว่าเล่นกับอะไรก็ได้เนาะ แต่จริงๆ ถ้าจะดูใกล้สุดเนี่ย มันถ้าปลายทางเราได้ buff พูสองอันเนี่ย ก็คงจะต้องไปเล่นสายทำลายนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนละกันว่าณตอนที่มันออกไอ้ quest ของไม้ถัดไปเนี่ย รอบถัดไปไม่ใช่ไม้ถัดรอบถัดไปเนี่ยณตอนนั้นเรามี buff อะไรบ้างนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติเรามีพุแค่อันเดียวเนี่ย สายทำลายก็อาจจะก็ตึงมืออยู่นะมันก็ไม่ง่ายหรอก ถ้าสมมติเราได้เป็นตัวที่มันทะลุ เพราะไม่ก็เราก็ต้องได้สมบัติระเบิด แต่สมบัติมันจะออกหลังจากที่เราสุ่ม buff สุ่มไอ้หลังจากที่เราเลือก quest แล้ว ฉะนั้น phase การเลือก quest มันจะมาก่อนที่เราจะรู้ว่า เอ้ย เราจะได้ตัวอะไร ก็จะมีความเสี่ยงในส่วนนั้นอยู่ ตอนนี้306 370นะครับ อันดับ4เอ้ย อันดับก็แถวๆเดิมนะก็ไม่แย่นะเนี่ย หรือว่ากลุ่มนี้ชิวเฉยๆวะ <laughs> 390นะครับ ไม้3ผมว่า รีดีกว่า เฮ้ย จริงๆสายใหม่ก็โอเคนะเนี่ย สมบัติมันดู combo อะ สายใหม่แล้วกันนะครับ เพราะว่าสมบัติเนี่ยมันโอ้โหมันตรงมาก ผมอยากรู้มันจะเพิ่มขนาดไหน แล้วค่อนข้าง safe นะครับ เฮ้ยแต่เอ้ย จริงๆไม้เมื่อกี้ ไม้เมื่อกี้มันน่าจะลองรีเพิ่มสักหน่อยไหมเผื่อแบบเจอผู้เหรียญเนาะเอ้ยลืม ตอนเมื่อกี้คิดเว็บแรกว่ามีอันเดียวแต่ผมตอนนี้ผมยังไม่มั่นใจว่าผู้เหรียญมันมีกี่อันนะครับ หยิบมาแล้วหยิบมาแล้วอ่ะมาแต่ตอนนั้นอย่างน้อยไม้นี้เรามี2ผู้นะครับ แต่ตระกูล buff พูเหรียญเนี่ยจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ มันไม่ได้ auto ในการดูดเข้าหาตัว ฉะนั้น ถ้ามันยิงจุดที่ไม่ดีอะไรเงี้ยก็ทำอะไรไม่ได้นะทำใจ ตอนนี้114ล้านนะครับไม้เมื่อกี้อันดับค่อนข้างดี ผมคิดว่าไม้นี้ก็ยังคงดีอยู่อย่างนั้นนะครับ ผมมีหมีมีพุเนี่ยนะฮะแต่ผมอยากรู้ว่าเก็บพุช็อตหนึ่งมันได้สักเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ยหาดูยากจังอะนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บมันต้องหาจุดที่มันช่วง cutscene ด่านอะ น่าจะพอเห็นได้ชัด ตอนนี้มันไม่ได้ cutscene ด่านอะไรเงี้ยมันจะมีปนกับเยลลี่ธรรมดาอยู่นะครับ ไหนมาดูกัน จริงถ้ามันมี buff ถ้า buff พูมันเก็บได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยคุณคิดสภาพเล่น buff เนี้ยไม่ต้องเล่นกับตัวใหญ่ก็ได้นะ เอา buff พูสัก3อันนี้ก็โหดจัดแล้วนะ ถ้ามากกว่านั้นก็คงจะยิ่งตึงอ่ะ แต่ผมว่าสิ่ง buff ที่สำคัญก็คือ buff แม่เหล็กนะ คือ buff พูเยอะก็ตามก็จริงแต่บางด่านมันไม่น่าจะเก็บได้หมด บางด่านมันอาจจะเป็นแบบการยกตัวเราสูงอะไรเงี้ยมันก็จะไปยิงตัวข้างล่าง ก็จะมีบางด่านที่ผมว่าน่าจะเข้าข่ายซวย แต่ณตอนนี้ยังไม่เจออย่างนั้นแต่ผมว่าเดี๋ยวก็คงจะมีแหละ ตอนนี้339นะครับ ลุย ชึบชึบเนี่ยเก็บไม่ได้เลยนะ เนี่ยตรงนี้โล่งๆอ่ะ355ปุ๊บก็ประมาณล้านหนึ่งนะครับ ตัวใหญ่โอ้ยโอ้ยอ๋อมีม้ากระโดดม้ากระโดดหมดแล้ว ลูกไฟต่อเนื่องนะครับ ไอ้ผู้ขยันยิงจัง แล้วก็ไม้แรกเนี่ย ตอนนั้นมันไม่มี quest กินข้าวผมก็เลยหยิบ quest วิ่งหนีมานะครับ ชึบโอ้ย ไม่เป็นไรเราไม่ได้เล่นทำลายเลยชอบติดตัวนะครับโอ้ยถ้าอย่างเงี้ย quest ทำลายอาจจะไม่คุ้มแล้วนะเพราะมันก็วิ่งมาในระดับหนึ่งแล้วว่ะนะครับ แล้วก็จริงๆถ้าเราเล่น quest เหรียญเนี่ยวิ่งไกลมันได้เปรียบอยู่แล้ว มันจะได้เก็บเยลลี่ตามด่านได้เยอะขึ้น ตามเยลลี่ตามด่านอาจจะมีโอกาสเจอเหรียญอยู่แล้วโอ้ยอันดับหนึ่งแล้วว่ะตอนเนี้ยโอ้ยแต้มเราตึงหรือกลุ่มนี้ชิววะ ไม่รู้อ่ะนะครับ โอ้อันดับหนึ่งเลย โคตรจัดนะครับ แต่ชีสเค้กผมจะไม่เล่นมันนะชีสเค้กผมเคยเล่นแล้วกับ buff นี้มันไม่ work โอ้ย โอ้โหเลือกยากยัง วิ่งหนีวะ วิ่งหนีเนี่ยมันส่งไม้จบนะเอาวิ่งหนีแล้วกันผมเสียทำลายแล้วไม่จบมากกว่า โอ้โหอุ้ยมีกล้วยเหรอ กล้วยก็น่าจะเล่นได้ปะ กล้วยมันเหรียญตรงๆเลยนะ ลองดูแล้วกัน ตอนแรกว่าจะรีหา buff แต่เจอกล้วยผมใจอ่อนว่ะนะครับ คือไอชีสเค้กเนี่ยสำหรับผมเนี่ยข้อมูลมันเหมือนฝังในสมองแล้ว ว่าเล่นกับ buff นี้ไม่ work เพราะว่าเราเคยแล้ว แต่กล้วยเนี่ยผมลืมนะครับมาได้ลองนะครับได้ลอง ไหนขอดู skill ทีนึงซิจะกดไปเท่าไหร่น้องกล้วยนะครับ มา ชึบชึบประมาณ เดี๋ยวเก็บเหรียญหมดดงแล้วประมาณเกือบเกือบ70 ล้าน ผมคิดว่ามีเยลลี่ตามด่านผสมด้วยก็ตีซะว่าประมาณ60 ล้านบวกลบ ก็น่าจะพอไหวอยู่มั้งนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันมี skill เล็กดีดแต้มของมันเรื่อยๆด้วยนะครับ ดูสิแต้มมันจะเมื่อกี้เหมือนไหมเมื่อกี้จะอันดับหนึ่งเลยนะไม้นี้ก็ขอเป็นอย่างนั้นด้วยแล้วกันนะ ชึบตอนนี้126ครับ แล้วก็อันนี้ตัวใหญ่ไม่มีอะไรนะครับ ดีนะเอ้ยตัวนี้ไม่ทะลุเว้ยตัวนี้ทำลายอยู่นะ จริงๆถ้าเมื่อกี้ถ้าเลือก quest ทำลายก็อาจจะมีลุ้นจบเหมือนกันนะ แต่คือเมื่อกี้ผมไม่ได้เลือกทำลายเนี่ย ส่วนหนึ่งเพราะว่านี่ด้วย ว่า buff พลุเรายังมีแค่อันเดียว ซึ่งผมตามที่ผมบอกไปว่า ตราบเท่าที่เรายังไม่สามารถหาอันที่2ได้ หรือไม่รู้ว่าจะมีอันที่2ไหม ผมก็อาจจะพิจารณา buff ทำลายไว้ทีหลังหน่อยนะครับ ไว้ถ้ามันได้2อันเราค่อยพิจารณาว่าเฮ้ยเราจะเอาไหมนะครับ แล้วก็มีโอ้เรามีเหรียญอุ้ยมีแม่เหล็กด้วยดีหน่อยดีหน่อยนะครับ กาดแต้มไม่ถูกเลยว่ะตอนนี้มา ปั๊บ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  ชึบชึบ260ครับ อุ้ย อ่ะเดี๋ยวไปรีเดี๋ยวไปรีเล่นมัดจำก่อนนะครับ วิ่งมาไกลละ ไปลูกเพ่ไปลูกเพ่ ชึบ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมรอให้มัน buff อยู่นะ ตัวนี้ผมก็ค่อนข้างชอบมันอยู่นะ มันมีไม่กี่ตัวในเกมคุกกี้รันนะที่เป็น concept เก็บแต้มเฮ้ยไม่ใช่เก็บตังค์ มันไม่เยอะนะครับ ส่วนใหญ่มันเป็นตัวเก็บแต้มไงนะครับ ซึ่งถ้าสมมติว่าวันใดวันหนึ่งตัวนี้ buff แล้วโหดอะไรเงี้ยเอ้ยผู้เล่นใหม่สบายเลยนะได้ทั้งเก็บตังค์แล้วก็ได้ทั้งเก็บแต้มนะครับ แบบปั้นตัวเดียวแล้วจบไงเฮ้ยมันจะ skill ทันป่าวะ อย่ามีชุบทีหนึ่งเนาะ ชุบจะได้ไหมเนี่ยอ่ะ ปั๊บปั๊บเอ้าไม่ได้วะรีลองรีดูรีมาแล้ว skill ไม่ทันเหมือนเดิมนะแต่ตรงนั้นผมเก็บครบนะครับแต่เหมือนตอนนี้ผมจะเก็บเยลลี่พลาดมั้งแต้มมันเลยแบบว่าบวกมันไม่เยอะ <laughs> ออกขนาดนี้ <laughs> ผมว่า จริงๆก็น่าสนใจนะ buff ดาวเนี่ยมันบนนะทำก็ เอาเดี๋ยวผู้เหรียญมันมีอยู่จริงว่าอีกอันหนึ่งอะถ้าไม่มีนี่ผมว่าเขาข้ามเลยก็ได้นะ ไม่น่าจะมีแล้วมั้ง ไดโน อย่างน้อยเราได้ buff นี้เผื่ออาจจะเล่นแสงจันทร์ work <laughs> เฮ้ยแต่มันเราก็รีมา2ไม้นะไม่เจอเลยนะไอ้พูดมันมีโอกาสซ้ำปะวะ แต่ไม่น่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนผมมานั่งเอ๊ะแล้ว buff ที่เรามีเนี่ยมันออกทุกๆ3วิใช่ไหม มันไม่น่าจะเก็บซ้ำได้ดิเพราะว่าเท่ากับว่า3วิมันจะยิง2อันพร้อมกัน ผมคิดว่าโดยตามหลักตรรกะเนี่ย เกมไม่น่าจะปล่อยให้มี2อัน ว่ะ แบบนี้ก็ไม่น่าจะมีแล้วปะวะ อ่ะถ้ามันไม่มีเนี่ยผมเลือกตัวนี้มาผมว่าโอเคแล้วนะ จริงๆบางคนพี่แล้วทำไมพี่ไม่รีหา buff ตัวใหญ่โห ยากมากเลยนะครับยากมากแล้วผมก็รีไปแล้วประมาณหนึ่งเมื่อกี้แล้วมันไม่มาก็เลยช่าง ได้ตัวดีก็หยิบเลยแล้วกันนะครับแต่จริงๆอ่ะผมยังงงเลยนะคือตอนนี้แต้มเราแบบว่าแต้มเรา peak มาตลอดใช่ไหมประเด็นคือมัน peak เพราะอะไรวะเพราะไอ้ buff นี้เหรอ ไอ้ buff อื่นเนี่ยไม่แน่เพราะว่าเอ้ยก็อาจจะใช่ เฮ้ยแต่เรามีแค่วิ่งเร็วมีแค่วิ่งเร็วนะครับแล้วก็มีไอ้ตัวเพิ่มตระกูลเยลลี่พูดาวเนี่ยแล้วก็เมื่อกี้ผมแบบว่าผมมี bias นิดนึงก็คือ stage 5เนี่ยมันจะมีจุดที่มีผู้ดาวอยู่ผมก็เลยเฮ้ย buff มันก็ epic ก็เลย ใจมันเล็งไปนิดหน่อยนะครับมันได้ใช้เลยอ่ะ ก็เลยหยิบมาเดี๋ยวดูอันดับเดี๋ยวก็รู้ว่าคิดผิดคิดถูกนะครับ ตัวนี้น่าจะวิ่งขึ้นในด่านต่อไปประมาณหนึ่งนะครับ นี่ อย่างน้อยขอขึ้น stage 5ได้ก็จบ quest ได้นะครับ มา โอ้แต่แต้มนี้ก็ใช้ได้อยู่นะเนี่ยตอนนี้นะครับ ผู้ตรงนี้ยิงเยอะๆเพราะเราดูดได้หมด เนี่ย ผู้เปล่าๆเนี่ยเอ้ยเหมือนจะประมาณล้านนิดๆนะ จบ quest แล้วครับสวย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ360 ล้านนะครับโอ้แล้วก็โอ้ยมันไม่ถึงผู้เหรียญว่ะ <laughs> ไม่ถึงผู้ปาร์ตี้ว่ะ มันจะมีจุดผู้ปาร์ตี้เยอะอยู่นะครับ370ครับ ลุยแต่ก็อันดับ3แล้วนะโหอันดับ2แต้มก็ห่างเยอะอยู่เยอะอยู่ นี่ครับ นี่ครับตรงนี้ผู้ดาวเอ้ยแต่ก็เกือบแซงนะตามไม่เยอะตามไม่เยอะนะ นิดเดียวนิดเดียวนะครับไม่ห่างมาก แต่แต้มเริ่มถอยแล้วอาจจะต้อง <laughs> ปรับกลยุทธ์หน่อยมาครับบาเกตนะครับ เมื่อกี้ผมเดี๋ยวไปเป็นผมกด skill แรกให้เสร็จก่อนผมจะเล่าอะไรนิดนึงเมื่อกี้มันมีผมกดลืมกดอัดนะครับ ไปโอ้โหผู้ดาว เมื่อกี้เนี่ยตอนช่วงเลือกตัวของไม้หกผมลืมกดอัดคลิปก็เลยไม่มีในส่วนนั้นมาเลยตัดมาตรงนี้ก็คือบาเกตเนี่ยผมรีมาน่าจะรีจนสุดเลย ตอนนั้นแบบไม่มั่นใจว่าเอ้ยมันมี buff ผู้เหรียญอีกอันหนึ่งไหมปรากฏว่าเฮ้ยมันมีเว้ยตอนนี้เราได้ buff ผู้เหรียญอีกอันหนึ่งอันนี้จะเป็นการยิงตามระยะอันนึงยิงตามวินาทีอันนึงยิงตามระยะตอนนี้เรามี buff ผู้เหรียญ2อันนะครับค่อนข้างแบบว่าถูกใจมากนะครับส่วนบาเกตแต้มผมก็ไม่รู้เมื่อกี้ผมเลือกเพราะ buff เลยนะเห็น buff เหรียญปุ๊บกูใส่เลยเมื่อกี้จำไม่ได้เลยนะว่าบาเกตมีกับตัวอะไรบ้างนะครับมาบาเกตจะติดตรงที่ว่าตอน skill เนี่ยมันขยับไม่ได้ซึ่งเนี่ยโอ้โห ผู้ไอ้ผู้ที่เราด้ามาตอนไม้ไดโนนี่ไม่ได้ใช้เลยนะเฮ้ยแต่เดี๋ยวไปดูตอนโบนัส dragon เหมือนผมจะนึกว่าโบนัส dragon เหมือนจะมีแบบเยลลี่ผู้ดาวอยู่มั้งนะครับ เดี๋ยวดูแต้มตอนโบนัส dragon เดี๋ยวก็รู้นะครับแต่ไม้นี้เราอาจจะเล็งจังหวะ dragon ยากหน่อยเพราะว่า <laughs> สมบัติชิ้น3คือโบนัส time dragon เนี่ยถ้า speed เร็วมันไม่ได้แปลว่าดีเสมอไปนะเพราะว่ามันจะทำให้จังหวะการปล่อยคลื่นของ dragon มันเพี้ยนเพราะมันปล่อยตามเวลามันไม่ได้ปล่อยตามระยะฉะนั้นพอถึงเวลาเนี่ยระยะจุดที่ปล่อยจะไม่ใช่แล้วเท่ากับว่าเราไม่สามารถสาด skill เพื่อเคลียร์ได้ให้เก็บเยลลี่ได้ทั้งหมดนี่จะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ มา โอ้นี่แต่ไม้นี้แต้มว่ามาเร็วอยู่นะเนี่ยนะครับอาจจะว่าพุ2อันหรือเปล่านะนี่แหละ492นะผมจะดูไว้ว่าเพิ่มมาเท่าไหร่นะครับ ปั๊บปั๊บเนี่ยเห็นไหมมันเก็บอุ้ยมันก็มีผู้ได้อยู่นะนี่ เนี่ยมันได้ไม่หมดจริงๆนะครับ โอ้ยโอ้โหได้ไม่ค่อยเยอะเลยว่ะ492ได้มาประมาณ150ล้านหน่อย160เยอะอยู่นะ ตอนนี้แต้มอันดับ2แล้วครับแซงมาแล้ว มาด่านนี้แหละแต้มพุ่งแล้วของจริงมาครับตัวตึงมาแล้วตัวตึงบัฟเหรียญนะครับ686โอ้โหแต้มมาโคตรเร็วเพราะว่าด้วยโอ้โหด่านมันเหรียญโอ้ยเอาล่วง เดี๋ยวเล่นดูก่อน ถ้ามันมีผลต่อจังหวะผมน่าจะรีนะครับ มาชึบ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 760นะครับ เท่ากับว่าไอ้ผู้เหรียญที่เรามีมันไม่ได้เป็นดวงนะ มันล็อก3วิกับล็อกระยะอยู่แล้วนะครับอุ้ย อาจจะ skill ทันปะเนี่ย ถ้าผมไม่ร่วงอ่ะ เออว่ะโอ้ยรีแน่นอนอย่างนี้ มาตอนนี้รีมาแล้วครับอุ้ย skill สวยๆอุ้ยมาครับ แต้ม ขึ้นอันดับ เอ้ย อันดับหนึ่งแล้วนี่ว่า สวย โอ้โห แต้มโคตรเยอะ ไอ้วะนั่น900ถึงไหม โอ้900เฮ้ย บาแกตแต้มเวอร์ไปปะวะ สุดยอด เฮ้ย พลังของ buff เหรียญว่ะโอ้ buff เหรียญเจอ2ผู้ไปแม่งอย่างตึงเลยว่ะ อันนี้เอาพูดคุยแล้วกันผมว่า800เราจบไม้เดียวน่าจะได้นะ บาแกตยังกดไปตั้ง7โอ้ย อ่ะได้ไหม ไอ สมบัติชิ้นแรกน่าจะนับว่าเป็นเหรียญอยู่นะ มาผมว่าเราจบ800ในไม้เดียวได้นะครับ ลุยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยได้สมบัติ legend ด้วยนะ legend อันนี้มันเล่นกับตัวนี้ work ผมว่าน่าจะเฉยๆมั้งป้า ปั๊บปั๊บยิงผู้เหรียญมา skill เดียวกดไปเท่าไหร่วะนั่นโอ้โห100 ล้านและตัวนี้มี skill เล็กด้วยนะแต้มยังเดือดเลย800น่าจะได้นะเพราะว่าอย่างน้อยไม้นี้มันได้โบนัสฟรี dragon ไอ สับปะรดอาจจะไม่เยอะขนาดนั้นวะเอาวะแต่ผมว่าด้วย buff เหรียญกับ buff ผู้2อันที่เรามีเนี่ยและเรายังอยู่ในด่านที่แต้มเยอะอย่างเงี้ย800ได้800ได้นะครับ ชึบชึบ ลุย ไปครับ ยังเดือดเลยว่ายังเดือดโอ้โห ไปครับ190ครับ skill รอบสอง skill รอบละ100เลยปะเนี่ย ดูซิรอบ skill รอบนี้เสร็จเผลอๆกดไป300อาจจะมีสิทธิ์ถึงอยู่นะ300อ่ะ ก็ไม่แน่นะ นี่เนี่ย208 290ก็เกือบ300อยู่ skill รอบละ100อ่ะ <laughs> โอ้แต่ไอ้ตุ๊กตาหมีเซ็งอย่างหนึ่งก็คือกระปุกหมีอ่ะมันไม่มีเยลลี่ธรรมดาดิ เห็นไหม น้อยมากเลยด่านนี้เยลลี่ธรรมดาและเหรียญมันไม่ถูกเปลี่ยนเป็นเหรียญนะครับ มา336นะครับ340นะครับเอ้ย800ได้นะเราน่าจะจบในไม้เดียวได้ นะครับยิงปุ๊บโป๊ะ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 มาเป๊ะมาเป๊ะมาเป๊ะมา ชึบชึบ บ้ารอบนี้500ถึงไหมถึงเอ้ยแล้วไม้นี้ได้ขวดเลือด2ขวดแต้มยังเดือดเลยเก็บขวดเลือดโอ้800สบายแล้วตอนแรกผมแบบว่าอาจจะชั่งใจนิดหน่อยแต่โหไม้นี้ได้ขวดเลือด2ขวดนี่สบาย เลือดแบบเหลือเฟือนี่ skill นี้เสร็จก็600แล้วเดี๋ยวได้ skill รอบถัดไประหว่างวิ่งเราอาจจะได้อีกสัก100กว่าจะ skill เสร็จก็800พอดีเอาวะค่อนข้าง safe นะครับผมมา แล้วก็ไอตัวเหรียญไอจาก ไอเหรียญจากสมบัติน่าจะได้ อันนี้ส่งจาก legend อยู่นะถ้าผมเดานะ <coughs> ขออภัยนะครับ ตอนนี้660 แปะเอ้ยเนี่ย skill อีกรอบเจอกัน800มาสัตว์เลี้ยงทำงานนะครับปึ๊บปึ๊บ let's go 800เจอกัน โหนำมาเยอะมากครับตอนนี้เอาเป็นการทำลายแต้มส่วนตัวล้วนๆแล้วนะครับโห เกินคาดอยู่เหมือนกันนะไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้800แล้วอ่ะเผลอๆวันนี้อาจจะลากถึง 1,000อาจจะยากหน่อยเพราะว่ามานี้ถ้าจะถึง1,000ได้เท่าที่ดูก็จะมีอยู่เงื่อนไขเดียวก็คือต้องได้ skill อีกรอบหนึ่งซึ่งไม่น่าจะพอเพราะว่าผมว่าดูจากหลอดแล้วอาจจะต้องอาศัยขวดเลือดใหญ่1ขวดซะด้วยซ้ำ ขวดเลือดเล็กอาจจะ ไม่รู้จะได้ไหมอาจเราลองดูก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าสัตว์เลี้ยงถ้าสัตว์เลี้ยงเพิ่มเลือดก็ไม้นี้ก็น่าจะพันล้านเฮ้ยตรงนี้มีอีกขวดเอ้ยได้ skill ทัน skill ทัน นี่ไงตรงนี้มีเลือดโอ้ยโอ้โหเหลือเฟือเลยเอาวะเจอกันพันล้านถึงเมื่อวะ เอออยู่ดีเยลลี่ก็น้อยว่ะพันล้านไปพันล้านจัดให้ เด็กๆดูหน่อย โอ้ยเกือบเกือบว่ะไม่ถึงพันล้านว่ะ โอ้แต่ก็เยอะมากแล้วนะ987จบ quest ไม้เดียวมานะครับ อุ้ยผมอยากได้ buff แม่เหล็กว่ะขอลองรีสักรอบนึงดูก่อน โอเคช่างแม่งแม่เหล็กก็ได้วะ เอาวะผมว่า โคลเบอรี่ค่อนข้าง safe โคลไหมอ่ะโคลแล้วกันนะจริงถั่วแดงก็น่าสนใจนะถั่วแดงมันมีดอกไม้เหรียญแต่ไม่รู้ว่าดอกไม้เหรียญนับเป็นเงินไหมนะครับโคลเบอรี่ safe หน่อย เพราะว่าเรานำมาเยอะเลยผมไม่อยากจะเสียอันดับหนึ่งไปเพราะแบบว่า <laughs> เดี๋ยวไปรีแล้วเจอแบบ rare 3ตัวเลยไม่ไหวนะ นำเยอะแล้วขอไม้ที่ขอ safe หน่อยนะครับ มา ลูกพี่นกอีก๋อยลอย skill เดียวกดไป100 ล้านก็เท่าๆกับน้อง เจ้าทะเลลึกเมื่อกี้แต่เจ้าทะเลมันจะมี skill เล็กเป็นช่วงๆอยู่แล้วอะครับ มันก็เลย ต้องตอบยากว่ามันจะเท่ากันขนาดไหนเพราะว่าเราก็ต้องเอา skill เล็กมาคิดด้วยเนาะ แล้วก็มันมีหลายปัจจัยที่เราไม่สามารถเทียบโดยตรงได้นะเช่น cool time กว่าจะถึงการใช้ skill รอบหนึ่ง2 skill แล้วนานขนาดไหน3การมี skill เล็กอะไรพวกนั้นนะครับแล้วก็4 combo กับสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงทำแต้มได้ดีขนาดไหนอะไรเงี้ยคือเวลาเราวัดประสิทธิภาพแต้มอ่ะเราไม่สามารถวัดด้วยการ skill เดียวได้นะมันต้องใช้ปัจจัยอื่นๆมาเสริมด้วยนะครับตามที่ผมบอกไปแล้วก็มันจะมีปัจจัยอื่นๆอีกหลายอย่างเลยนะครับมันก็เลยไม่สามารถคือเรามองหยาบๆอาจจะมองคร่าวๆได้ว่าเอ้ยมันดูเท่ากันแต่มันมีเบื้องหลังในการเปรียบเทียบนะครับเพราะว่าเรื่องการเปรียบเทียบเนี่ยเราก็ต้องเทียบกันด้วยปัจจัยที่มันเท่าๆกันอะไรเงี้ยนะครับ ตอนนี้เรา370นะครับลุย ชึบแต้มมาเรื่อยๆเลยว่ะแต้มนี่มาเร็วจริงโหและดอกบัวนะดอกบัวไม่อยากจะคิดเลยว่าโอ้โบนัสดอกบัวนี้น่าจะเพี้ยนนะเพราะเรามีวิ่งเร็วอ่ะ ไอวิ่งเร็วหมาป่ามาลงมาแล้วเพี้ยนจัดเลยว่ะเก็บไม่ได้เยอะเพราะว่าจังหวะขึ้นดอกบัวมันไม่ใช่เพราะว่าเราวิ่งเร็วเกินตอนนี้นะครับ มาเท่าไหร่เท่ากันนะช่างดอกบัวไปผ่านไปแล้วนะครับ ปั๊บปั๊บ ตอนนี้เนี่ยนำมาโอ้โหแต่ถ้านำขนาดนี้ไม้ต่อไปนี้เล่นเสี่ยงก็ได้นะเดี๋ยวผมขอดูก่อนแล้วกันจริงๆจะเสี่ยงจะ safe ก็ได้หมดแล้วนะครับตอนนี้ โอ้แต่ไม้นี้แต้มก็จะประมาณ700วะถึงปะวะเนี่ย มีชุบก็น่าจะ700ผมคิดว่าชุบมัน skill ไม่ทันอยู่แล้ว แต่แต้มที่ได้จากชุบเนี่ยยังไงก็กำไรเพราะว่ามันคงจะมีประมาณหนึ่งนะครับ แจ๊บแจ๊บนี่700แล้วนะเนี่ยนะครับ เอาหักไป24นะครับก็จะประมาณ700เนาะ กำไรเดี๋ยวมีตอนพุ่งเนี่ยโอ้แต้มจิ๊บจิ๊บปั๊บปั๊บเลยตรงนั้นน่ะ อันนี้ ปั๊บ ปั๊บกำไรนิดหน่อยนะครับ ประมาณ10 10 10 20 20 ล้าน <laughs> เอาหมดอะเอาหมดอะ มาครับ ไม้ที่9เว้ย ขออะไรเด็ดๆหน่อย ผมว่า จริงๆตัวระยะไกลก็น่าสนใจมะนาวนะแต่มะนาวมีเหมือนจะมีไอ้จ่อวะโอ้มะนาวมีจ่อวะขอลองรีดูก่อน ถังหูลู่เหรอ ผมไม่รู้เลยว่าถังหูลู่ระยะไกลวะ ขอลอง โอเค ถังหูลู่ไกลไหมไม่รู้แต่แสงจันทร์นี่คือโคตรก๊อต โอ้โหแล้วผมมีพูดาวสองขนาดนั้น ผมว่าตัวนี้น่าจะพันล้านเหมือนกันนะ นี่โอ้หยิบมานี่คิดถูกแล้วนะเพิ่มคะแนนเยลลี่ดาว2อันผมจำได้ว่าเคยมีคนบอกว่าบัฟนี้มันมีผลกับแสงจันทร์ จริงไม่จริงไม่รู้แต่ เดี๋ยวดูไม้นี้แล้วกัน มาดูผมไม่รู้ว่าแต้มมันจะไปสุดขนาดไหนนะแสงจันทร์ไหน skill 1ที50 ล้านแต่แสงจันทร์แต้มมันมาเรื่อยๆเพราะว่าละอองดาวเนี่ยมันอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าเราอิงจากไอตอนเมื่อกี้ตอนเจ้าทะเลลึกเนี่ยกว่ามันจะ skill 2มันก็ประมาณ200เดี๋ยวดูกันว่าแสงจันทร์กว่าจะ skill 2เท่าไหร่แต่ขณะอันนั้นตอนนั้นเจ้าทะเลลึกมันถูกด่าด้วยนะด่านมันด่านเหรียญนะครับอันนี้น้อยกว่าหน่อยนะเนี่ย ผมว่าอันนี้เหมือน skill 2มันเริ่มมา150แต่ skill มันดูเร็วจังอะเนาะ ปึ๊บ ไปแล้วก็นั่นแหละแต่ที่ผมบอกไปเรื่องเปรียบเทียบคือผมว่าไม่สามารถเทียบตัวเนี้ยกับแสงจันทร์ได้โดยตรงเพราะว่าผมไม่รู้ cool time skill ว่าเอ้ยกว่าแสงจันทร์จะ skill เมื่อกี่วิ เจ้าทะเลลึกกว่าจะ skill เมื่อกี่วิ คือเราไม่สามารถวัดด้วยว่า1 skill มันวัดแบบนั้นไม่ได้มันหลายปัจจัยนะอุ้ยแต่ตอนนี้เราพุ่งปี๊ดนะครับ โหแต่แต้มเดือดอยู่นะเนี่ยเลือดหายไปไม่เยอะนี่กดไป400แล้วนะน่ะแล้วสมบัติดีด้วยนะน่ะนะครับเก็บ เก็บ เก็บปั๊บปั๊บปั๊บ อย่างแจ่มเลยว่ะนะครับ ชึบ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  ตอนนี้จะ500ล้านแล้วครับมาอย่างรวดเร็ว ไปปั๊บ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  ลุย โอ้ยลูกไฟ โอ้ยไม้นี้มีลุ้น ภาระอาจจะยากหน่อยโอ้ยคลิปนี้ยังได้ภาระเลยเหรอไอ้เจ้าทะเลลึกก็เกือบแล้วนะ เอาวะไม้นี้ก็มีลุ้นอยู่มันจะมีขวดเลือดใหญ่แต่ไม่น่าจะถึงนะไม้นี้ เอาว่าเท่าไหร่เท่ากันนะครับแต่แต้มก็เดือดแล้วนะตอนนี้คือนำมาไกลมากกลุ่มนี้เหมือนจะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างชิลนะครับผมว่า ถ้าที่หนึ่งมาประมาณ 5,500 นี่ถือว่าชิลไหมผมว่าก็ชิลมั้งนะครับผมเหมือนเคยเห็นแบบบางคนแบบตึงๆแบบได้ 6,000 ยังอยู่ระดับกลางๆเลยก็มีเหมือนกันนะโอ้ยผมจะชนเมื่อวันเนี้ย โอ้ยผ่านได้แล้วลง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 เมื่อกี้เงียบเพราะมันตึงเฮ้ย นี่ก็จะพันล้านแล้วนะน่าพูดเป็นเล่น เอาวะมีรู้พันล้านพันล้าน พันล้านพันล้านนะครับมีชุบไม่มีชุบนะครับอุ้ย โอเคไม่ชนไม่ชน ไป อุ้ยเกือบเกือบพันนะแต่ไม่ถึงพันว่ะนะครับ ไม่ถึงว่ะ skill เสร็จก็ตายแล้วเอ้ยมาอุ้ยต่อชีวิตได้นิดหน่อยไม่ถึงอยู่ดีว่ะแต่ก็เกือบเกือบนะ950เนี่ย เอาเลือดจัดจัด มาสุดท้ายนะครับ โหไม้สุดท้ายโหแสงใจก็เลือกไม่ถูกเลยว่ะเดี๋ยวให้ชะตามกำหนดแล้วกัน โหผมว่ามันฝรั่งเนี่ยมันก็น่าสนใจนะ โหแต่ผมยังไม่ได้พันล้านเลยว่ะ ขอลองรีดูหน่อย จริงๆมันฝรั่งดีแล้วมากๆนะครับเมื่อกี้แต่ผมโลภ โอเค โลภหรือเอาดีวะ โลภหรือคาโนรีมโอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ย พันปี เอาเลย พันปีก็เป็น legend ก็ถ้าเทียบกับ buff ที่เราตอนนี้มันไม่ได้มีอะไรดีเป็นพิเศษนะ โอ้ถ้าเทียบกับตอนแรกมันฝรั่งเหรอผมว่ามันก็ ผมว่าดีกรีมันพอๆกันนะ ไม่ถึงในความรู้สึกผมอะนะครับ จริงๆแต่ก็ได้ทั้งสองตัวนะผมไม่เกี่ยงนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมจำไม่ได้ว่ามันฝรั่งหรือพันปีตัวไหนใหม่กว่าเหมือนว่ามันฝรั่งน่าจะใหม่กว่านะครับเพราะว่าเราไม่สามารถวัดด้วยว่าเอ้ยอันนี้เป็น legend แล้วจะแต้มดีกว่าไม่มันอยู่ที่ว่าลำดับการออกมาด้วยคือ legend เก่าแม่มดมันก็สู้ตัว epic ใหม่ๆไม่ได้หรอก แค่เมื่อกี้ผมแบบคือผมก็รู้สึกว่าพันปีก็ไม่ได้เก่านะแต่ก็สำหรับผมอะมันฝรั่งก็ถือว่าค่อนข้างใหม่เพราะว่าทุกวันนี้มันก็ยังติด meta หมวดนั้นหมวดนี้อยู่ อ่ะ ตอนนี้160นะครับ ฮิวมาโอ้แต่ไม้นี้ได้ขวดเลือดแต้มก็น่าจะพุ่งอยู่นะ แล้วมี buff แต้ม 20% ก็ไม้นี้อาจจะมีลุ้นพันล้านนะ มานะครับดูดิ skill ประมาณเมื่อกี้เหมือนจะเริ่มประมาณ240นะครับ skill loop หนึ่งจะ100ถึงไหมเนี่ยเฮ้ยต้องถึงดิมีเพิ่มตั้ง 20% มา ใช่ไหม เหมือนจะไม่ถึงว่ะ <laughs> พันปีบอกมึงอย่าอวยกูเยอะกูเขิน ตอนนี้360ครับ จับจับ ตอนนี้300แต่เลือดเนี่ยโอ้แต่มันมีคิวเลือดมาเนาะมันไม่สามารถเทียบบัญญัติไตรยางแบบนั้นได้ เรามีสมบัติทำลายนะแต่ไม่ได้มีอะไรเล่นกับทำลายนะครับในตอนนี้ ตอนนี้430นะครับ ปั๊บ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 โอเคอุ้ยโอ้โหระเบิดทั้งแมปสะใจ โอ้แล้วไม้นี้ก็ดูทำลายเนาะตัวนี้ก็ทำลายสมบัติก็ทำลายแต่แค่ไอ้ภารกิจที่เราหยิบมาก่อนหน้านี้ไม่ได้หยิบทำลายมาเลยนะครับ ไม้ไอ้ภารกิจ3อะบางคนอาจจะเชียร์ให้หยิบทำลายก็ได้นะแต่ณตอนนั้นผมแบบผมคิดแค่ว่าเอ้ยมันน่าจะจบในไม้เดียวได้ผมเลือกด้วยปัจจัยนั้นซึ่งอาจจะไม่ใช่ปัจจัยที่ถูกต้องเสมอไปนะครับ ตอนนี้628โอ้ไม่น่าจะถึงพันแล้วว่ะเลื่อนมาจะสีมองเทงแล้วว่ะได้ skill อีกทีหนึ่งอ่ะผมว่าเต็มที่ก็800ปลายๆนะ900ก็ยังไม่ถึงอ่ะดูจากด้วยตำแหน่งอะไรเงี้ยแล้วมันไม่มีเลือดให้เก็บแล้วหมายถึงว่ามันระยะไม่ถึงมันมีแหละแต่ตอนนี้มันไม่ถึงหรอกนะครับ ไอเลือดใหญ่นะไม่ได้พูดถึงเลือดเล็กเนี่ยเต็มที่ก็800ปลายๆนะผมว่านะครับไม่ถึง900แต่แต้มก็อยู่ในมาตรฐานนี่คือโอ้โหคลิปนี้แต้มเยอะนะนี่ขนาดไม่ได้มี buff กระโดดตัวใหญ่นะ นี่ขนาดพู2อันและพูอันที่2นี่มาตอนไม้6ซะด้วยซ้ำไม่ได้มาเร็วมากนะครับแต้มยังเดือดมากเลยนะ ไม่คิดว่าจะเดือดเหมือนกันนะก็ใช้ได้นะผมว่าสำหรับผมเนี่ยแล้วไม่ใช่ 6,000 ธรรมดามัน 6,600 นะครับแต้มถือว่าก็ใช้ได้อะผมว่าถ้าไม่ได้นับพวกอภินิหารอะไรเงี้ยมันก็อยู่ในเกณฑ์เยอะดีประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันในคลิปถัดๆไปสวัสดีครับ